ดวงดาวสะท้อนแสงไฟ ทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหล ในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจจะเกิดอะไร ถ้าจะชวนเธอไปที่
สุดขอบฟ้า นั้นมีเพียงแสงรำไร และจะเกินไปไหม หากจะ
กุมมือเธอไว้แนบกาย ถ้าไม่เร็วไปนักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอสิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้ายเราจะไปพร้อมๆกัน กลิ่นกายที่มีความหมาย บอกเล่าเรื่องราวมากมายจะกลายเป็นคนสุดท้ายฝันก็กลายเป็นจริง
กระซิบบอกเธอว่ารัก สัญญาว่าจะไม่ทิ้งให้เป็นผู้หญิง ของฉันแค่คนเดียวเมื่อ
เมื่อฉันขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสี เทาๆจะปลดปล่อยความเหงา ให้ใจเราแนบใจกัน ถ้าไม่เร็วไปนักอีกสักพักอยากจะรัก
อยากจะรู้จัก
เธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้ายเราจะไปพร้อมๆกัน
ขอเสียงให้บาสหน่อยครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยฮะ
ตื่นเต้นกว่าอยู่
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 ไม่เป็นไรฮะช่วยกันตื่นเต้น
โอเคได้เลย
นะฮะ เจอกันครั้งแรกนะฮะฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เมื่อเส้นขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสีเทาๆจะปลดปล่อยความเหงา ให้ใจเราแนบใจกัน ถ้าไม่เร็วไปนะอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักใจดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้ทำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้ายเราจะเดินไปพร้อมกัน
ขอบคุณครับ ขอเสียงให้พี่แม็กซ์หน่อยนะครับ
โอ้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก
ไม่ไหวบอกไหว
ตรงนี้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากจริงๆนะครับนี่บาสมาครั้งแรกด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับผม
อ่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงครับ สวัสดีครับ
อ่าเอาขอฝากของหน่อยแล้วกัน
มีของวันนี้มีของ
มี มีของมาฝาก
ยังไงพี่
ขอฝากซีรีส์หน่อยได้ไหม
เฮ้ย เรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้จักเหรอ
เรื่องอะไรอ่ะ
Forever You อ่ะ
เฮ้ย
เพราะรักนำทาง
เรื่องนี้ใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
อืมเขาว่าสุด เขาว่าเทรนด์ไปถึง เจ็ดแสนกว่า
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
อันดับหนึ่งในประเทศไทย
ใครเล่นน่ะ ใครเล่น
มันมีหลายคนมากเลย แปดคน
แปดคนเลยเหรอ
แปดคนเลย
เราเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมเนี่ย
เราเป็นหนึ่งในนั้นเออรู้จักรู้รู้จักโจฮันนอร์ทไหมครับ
เฮ้ย ตื่นเต้นเลยอ่ะไปอยู่ตอนไหน
อันนี้กี้นี่รู้จักปะนะ
เออกำลังจะถามเหมือนกัน
ครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์ไปด้วยนะครับ และได้ข่าวว่ามีลูกค้าตรงนี้เยอะมาก
เฮ้ย มีทั้งของ มีทั้งข่าววันนี้ยังไง
มีทั้งของทั้งข่าว
ครับ
เออคุณลูกค้าทุกท่านครับ
ครับ
ใครยังไม่จับจองพื้นที่นะครับ เออขายก็ได้
ครับ
น่ารักก็ดี
ก็ถูก
หรือว่าจะหล่อก็ดี
มันก็เลิศอยู่
เออเพราะฉะนั้นจับจองพื้นที่กันได้นะครับ
นะฮะ
ติดต่อได้ที่ M Choice
เข้าเข้าได้เลย
โอเคครับ โอเคครับผมฝากด้วยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ครับ